สวัสดีครับ ช่างนัดนะครับ จาก Nut Racing นะ ช่วงนี้ก็ว่างๆนะครับ มี พี่ใน เฟสบุค นะ เป็นลูกค้าเก่าผม แฟนพี่เขา เจอภัยโควิดอะแหละ เจอพิษโควิดอะ ก็ทำงานผับ โดนหยุดงานเนาะ สงสัยเห็นแกบอกตกงานเลยก็เลย ทำทาร์ตไข่ เอามาขายชิ้นละ10 บาท ศรีราชา 10 ชิ้นส่งฟรี ก็เลยอุดหนุนพี่เขาหน่อย เดี๋ยวพี่เขาจะเอามาส่งละเดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวมาชิมกันว่าอร่อยไม่อร่อยไง เดี๋ยวว่ากันเนาะ เดี๋ยวเรารอเดี๋ยว ขนมมา เดี๋ยวเราไปเอาขนมมาชิมกันครับ ช่วยกันซื้อครับ มีแรงก็ช่วยกัน มาแล้วนี่
ปิดแล้วก็ปิดอีกปิดแล้วก็
เขียนชื่อแล้วนี่
จะตายแล้วน้องนี่
เดี๋ยวเราชิมกันว่าเป็นไงนะ ช่วยกันซื้ออย่างที่ว่า
แฟน ผู้ขับไปแล้วมันปิดไงแล้วก็เชฟเนี่ย
ไว้ว่ายังไงบ้างนะครับ ระหว่างที่รอเพื่อนเข้ามานะครับเดี๋ยวใคร สนใจเรื่องนี้ก็ฝากทักทายชวนเพื่อนเข้ามาดูกันด้วยนะครับเรื่องของการรับงานสปอนเซอร์นะครับ ผมประชาสัมพันธ์อันนี้ก่อนนะครับสำหรับ ใครที่ซื้อหนังสือ YouTube 101 ไปแล้วนะครับ YouTube 101 ก็จะเป็นหนังสือรวมเกี่ยวกับการทำ YouTube ทั้งหมดเนาะมี 101 บทเรียนนะครับอันนี้ราคา 990 บาท เป็นหนังสือบวกอีบุ๊กแล้วก็บวกตัวคอร์สวิดีโอด้วยบวกโบนัสวิดีโอนะครับที่มาแจ้งก็คือจะบอกว่า
มา10 ครับหมดไป6แล้ว แล้วแป๊บหนึ่งก็จะหมด ก็เป็นกำลังใจให้ พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ที่ทำงาน สายบันเทิงนะ ทำงานกลางคืนนะ ก็รับผลกระทบเต็มๆเลย ซึ่งคลัสเตอร์ที่2ที่3เนี่ย มันไม่ได้เกิดมาจากเราเลยเนาะ ก็เห็นๆกันอยู่เนาะ แต่ก็ เวรกรรมมาตกที่พวกเราอ่ะ ผมก็ใช่ว่าจะสบายนะเนี่ย เงียบกริบ วันนี้ไม่ได้สักบาทเลยอย่างเนี้ย คือก่อนสงกรานต์นี่ลูกค้าเข้าเข้าเข้านี่ ตั้งแต่เปิดหลังสงกรานต์มาเนี่ย เงียบทุกวันเลย ไม่มีลูกค้าเลย ก็โดนผลกระทบกันหมดนะครับ คนก็ต้องเก็บเงินใช้ เก็บเงินเนาะ เก็บเงินไว้ ใช้ในสิ่งที่จำเป็นเนาะ เรื่องรถเนี่ยไม่ใช่ไม่จำเป็นนะ แต่ส่วนมากที่เจอก็คือ ไม่เสียยังไม่ซ่อม แต่งเติมอะไรเพิ่ม อย่าเพิ่งแต่ง จะประมาณนี้เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับ สู้ๆครับในยาม มีปัญหาแบบนี้เนาะ อีกไม่นานเดี๋ยวก็จะผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ